สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของกรุงปักกิ่งนะคะ ที่ถนนทัวลิงกู่เต้าทางตะวันตกของกรุงปักกิ่งค่ะ หลังจากการฉลองตรุษจีนแล้วก็ยังคงความคึกคักสวยงามไม่แพ้กับตอนกลางวันเลยค่ะ ซึ่งวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้าย ตามปฏิทินจันทรคติของจีน หรือก็คือเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกของปีใหม่ค่ะ ด้วยเหตุนี้ก็เป็นเวลาช้านานมาแล้วนะคะ ชาวจีนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมฉลองคืนนี้เป็นพิเศษค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงการชมโคมไฟ ถ่ายปริศนาที่เขียนบนโคมไฟ แล้วก็จะต้องรับประทานบัวลอย ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลมกลืนและสมบูรณ์พร้อมค่ะ ส่วนสถานที่จัดงานชมโคมไฟประดับของกรุงปักกิ่งจริงๆนะคะ ก็มีหลายแห่งค่ะ อย่างเช่น ไปจิง ชื่อหยวนกงหยวนนะคะ สวนปักกิ่งเอ็กซ์โปพาร์ค ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ ในเขตเยียนชิ่ง ชานเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่งค่ะ พื้นที่นะคะก็คือกว้างใหญ่มาก โคมไฟที่จัดแสดงนั้นก็ใหญ่ยักษ์สวยงามมีความเป็นจีนน่าดูมากค่ะ แต่ที่รพีพันธ์ไม่ได้ไปเก็บภาพมาฝากนะคะ ก็เพราะว่าการเดินทางไกลโขอยู่จากที่พักดูแล้วระยะทาง เก้าสิบ กว่ากิโลเมตรค่ะ ถ้าใช้บริการขนส่งมวลชนนะคะ ก็คือเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง ถ้าเรียกรถก็ประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้น แต่ค่ารถนี่นะคะ อย่างต่ำ สามร้อย หยวนค่ะ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อืม ส่วนที่จัดงานนะคะ ที่อยู่ใกล้เข้ามาหน่อยก็มีค่ะ อย่างเช่น สวนสาธารณะชิงหลงหูนะคะ ในเขตเฟิงไททางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่งนี่ก็ถ้าเรียกรถไปนะคะ เร็วสุดประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่ค่ารถนะคะ ก็อย่างน้อย เจ็ดสิบ หยวน หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ไปกลับเฉพาะค่าเดินทางนะคะ ก็คิดแล้วเป็นเกือบพันบาทค่ะ ถ้าใช้บริการขนส่งมวลชนก็คือได้อยู่นะคะ แต่ต้องเข้าเวรทำงานด้วยดูรวมๆแล้วนะคะ เวลาก็คือไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ดังนั้นไม่มีเพื่อนแชร์ค่าเดินทาง รพีพันธ์ก็ขอเดินชมของฟรี ดูโคมไฟธรรมดาในเขตเมือง กินบัวลอยไส้ต่างๆของจีน เพิ่มสีสันเติมความสุขมงคลให้กับปีใหม่ไปได้เช่นกันค่ะ บัวลอยภาษาจีนนะคะ ก็จะเรียกว่าทางหยวนหรือว่าหยวนเซียว ดังนั้นเทศกาลโคมไฟนี้มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเทศกาลหยวนเซียวค่ะ และเมื่อผ่านการฉลองเทศกาลหยวนเซียวไปแล้ว ชาวจีนทั่วไปจึงจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดการเฉลิมฉลองปีใหม่ของจีนอย่างแท้จริงค่ะ ผู้คนทั้งหลายก็จะเริ่มกลับมาทำงานอย่างเต็มตัวอีกครั้งในปีใหม่
คงเจออะไรมาเยอะ เธอคงจะลา มองตาก็พอจะเข้าใจ คงไม่จำเป็นต้องถามว่าเรื่องอะไร ที่มันบั่นทอนใจให้ท้อเต็มที อยากจะคอยมาเยียวยาอะไรคาถาและเวทมนต์ปลอบโยนหัวใจสักที แค่เราเอนบนโซฟาซบไหล่ฉันนะคนดี หลับตาและพาไปด้วยกัน ไปยังโลกใบโปรดของเธอ เป็นโลกที่หมุนอย่างช้า เวลาค่อยๆเดิน โลกที่มีเพลงเบาๆ ให้เราฟังไปเพลินๆ หันทางใดก็สวยและสดใส ไปยังโลกใบโปรดของเธอ เป็นโลกที่เธอกับฉัน ปล่อยตัวและหัวใจ ปล่อยอารมณ์ไปตามเพลงที่บรรเลงไปตามใจดีขึ้นไหมคนดี มันได้เวลาหยุดพักเพื่อให้เธอพร้อม รอคอยให้เธอได้เริ่มใหม่ เติมไฟให้กับชีวิตให้เต็มเอาไว้ และแถมอีกนิดว่าฉันรักเธอ อยากจะคอยมาเยียวยาอะไรคาถาและเวทมนต์ปลอบโยนหัวใจสักที แค่เราเอนบนโซฟาซบไหล่ฉันนะคนดี หลับตาแล้วพาไปด้วยกัน ไปยังโลกใบโปรดของเธอ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ